อาการของมะตุน นอนทับ ถ้าแม่นเป็นคนก็เป็นแผลกดทับแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งโน่นนี่ แม่นเป็นคนก็เป็นแผลกดทับ นอนพลิกข้างเดียวพลิกข้างนั้นน่ะลูกพลิกขึ้นพลิกขึ้นเร็วๆพลิกขึ้นพลิกไปเร็วๆ นอนทับขี้ทับเงี้ยว เป็นแผลกดทับบัดนี้ หรือตุ่นบ่บัดนี้ แต่ว่าบ่มีทางรักษาหายแล้วมันต้องอยู่แบบนี้บ่ตุน หืม พลิกแน่ พลิกมาทางนี้ลูกเร็วพลิกไปเร็วๆพลิกไปทางหน้าไป เร็ว จับพลิกไปแล้วก็พลิกคืนมาคือเก่าเฮ้ย เป็นแผลกดทับแล้วก็แม่นคนก็ได้ รักษาแผลกดทับเด่น ลุกขึ้นลุกขึ้นเอาลุกขึ้นเร็วๆหนึ่งสองสามเร็วๆลุกขึ้น เร็วๆ ลุกขึ้น เอาถ้วยน้ำมาไว้เถอะ ลุกขึ้นเร็วๆมากวาด นั้นเถอะกวาดขนกวาดขี้เอาเถอะนี่ โล่งๆ เร็วเร็วเร็วลุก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  ไป วันนี้มีต้องไปฉีดยาแล้วเนาะตุนเนาะ ฉีดยามาแล้วเรามาเป็นพิการมีไหว ตุน ลุกลุก ฮะมามือมา มือมาเร็วเร็ว เร็ว มือมา ไปไปเอามือมา เร็ว นะ โอ้ยเนาะ นู่นน่ะพี่น้องนอนข้างเดียว จับพริกขึ้นแล้วก็กลับพริกมาคือเก่า เช้าก็มาเมียนขี้คือ กินข้าวดีโพด
น้องพี่ก็มาถ่ายเก่าแล้ว
กินข้าวนี่ดีโพด ขนกำลังสีออถ่ายขนออนี่ นี่ นอนแงบแงบอยู่นี่นี่ ตาใสแป้วเลย กินพอเช้าแลงพอเขากินหลายเวกินหลายมันขี้เจ้าของย่างมีได้ เจ้าของย่างมีได้ย่างไปขี้มีได้กินหลายหลาย เอ้ย ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น ตุน แต่มีชีวิตอยู่ต่อไปอยู่บ่ตุน ฮะ เป็นแต่มีชีวิตอยู่ต่อไปอยู่บ่ ฮะ จักความเอ็ดนำได้นี่แหม แต่เอาข้าวให้กินซุมื้อเช้าแลงแล้วก็เช้าได้นี่ น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน เบิ่งมาแยงซอยกันเด้อนี่เด้อ เลี้ยงหมากับพิการ เลี้ยงหมาก็เป็นหมาพิการ